มหกรรมโทรศัพท์มือถือครั้งยิ่งใหญ่ Thailand Mobile Expo 2011
โอเคครับสำหรับตัวนี้เรามาดู Hand on ของตัว Motorola Charm กันนะครับ ก็คือวัสดุนี้เป็น พลาสติก แต่ว่า ดูมีเกรดหน่อยนะฮะ ก็คือ ไม่ดูกองแกงนะ กดปุ่มเพิ่มเสียง นี้เป็นปุ่มล็อก นี้พอร์ต 3.5 นิ้ว แล้วก็ นี่ Micro USB อยู่ด้านนี้นะ ไม่เหมือนเจ้าอื่นจะอยู่ด้านล่าง ตัวนี้อยู่ด้านบน ความหนาก็ประมาณสัก หนาพอสมควรฮะ ถ้าเทียบกับสมาร์ทโฟนสมัยนี้ น่าอยู่ประมาณ 13-14 มิลได้นะโอเค เรามาดูในส่วนของ หน้าตากันบ้าง เปิดออกมานะฮะ ก็คือจะเป็นตัวหน้าจอ lock screen ของ Android ปกติ แต่ว่ามีการ ปรับเปลี่ยนนิดหน่อยให้เป็นแบบของ Motorola ที่เขาเรียกว่า Motoblur User Interface นะฮะนี่ โอเค ลองมาดูว่ามีอะไร ครับ นี่ก็คือตัว Launcher นะฮะ นี่ เรียกไหมปุ่มออกมา ก็ไม่กระตุกนะครับ ก็คือ ลื่นๆ ไม่มีอะไร ตรงนี้ก็เป็นส่วนของตัว บอกว่าเราอยู่หน้าจอที่เท่าไหร่ นี่หน้ากลางหน้าหลัง นี่นะครับ เลื่อน มีทั้งหมด 7 หน้านะครับ โอเค เราดู widget กัน ก็จะมี widget ที่เป็นเฉพาะตัวของ Motorola เอง อยู่มีอะไรบ้าง ก็จะเป็น widget ที่เกี่ยวกับพวก setting ค่า power ต่างๆเนี้ย อย่างเช่น Bluetooth
ค่ะในสายคุณขจร
ใน backpack on off
โทรจากร้านสมาร์ทโมบายค่ะที่ศูนย์สิริกิติ์นะคะ
ออกไปก่อน
รบกวนนิดนึง ตอนนี้ถึงประมาณไหนแล้วจ๊ะเลยไหมคะรอ ไลน์จะได้บอก
เวลา
ว่าประมาณกี่โมง
เปลี่ยน Analog Digital เนาะ
ยังไม่ได้ออก
Analog Digital
น่าจะประมาณสักกี่โมงคะ
หน้าจอเป็นแบบนี้ครับ คล้ายๆ 6 HTC ครับคือ widget เป็นของ Motorola เอง อ๋อ อันนี้ย่อใส่ได้
ค่ะได้ขอบคุณค่ะดีค่ะ
เอาเล็กน้อยแค่ไหนครับ ตามสะดวก โอเค เรามาดูในส่วนของโปรแกรมหลักๆของเครื่องกันบ้าง Contact นี่ก็คือ Android ปกติครับ เปลี่ยนแค่ไอคอนให้เป็นรูป แค่เปลี่ยนแค่รูปไอคอนเฉยๆไม่มีอะไร
พอรถยังไม่ออกมาเลย
ตรงนี้เปลี่ยนให้เข้ากับ
ไม่ออก
ตัวของ หน้าจอ ก็คือปกติเราแท็บด้านบนนี้เปลี่ยนมาแท็บด้านข้างแทน
ตามให้หน่อยเขายังไม่ออกเลยเขาบอกเขายังนั่งรออยู่เลยเนี่ยของยังจัดไม่เสร็จ
นี่หา Contact นี่พิมพ์
มั่วละ มั่วละเขาบอกพี่ว่าเขายังนั่งรอของอยู่เลย
มีอะไรบ้าง โปรแกรมก็จะเป็น Android ปกติทั่วๆไปไม่มีต่างอะไรกันมาก
ไปอ่าจ้ะ
นี่โปรแกรมเล่นเพลงนะครับ ไม่มีเพลง แต่ก็คือไม่ใช่เป็นตัวเล่นเพลงของที่ติดมากับ Android ครับก็คือเป็นของ Moto เอง ลองดูเบราว์เซอร์ แถบโหลดเป็นสีแดงนะครับปกติของ Google จะเป็นสีเขียว ยังลอยเหมือนเดิมนะ ยังไม่แก้นะครับของเจ้าบางเจ้าจะแก้แล้วไป 2.2 นี่อันนี้ยัง ลอยอยู่ ภาษาไทยยังลอย เห็นนะครับ
อ๋อยังไม่กลับไปดู
เนี่ยเราก็จะเห็นว่าคีย์บอร์ดนี่มีพิมพ์ไทยแล้วนะครับรุ่นแรกๆนี่ยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่ เราจะลองพิมพ์ไทยกันดูนะครับ
ว่ามี option อย่างอื่นเพิ่มอย่างเช่น กันน้ำอย่างเงี้ยแล้วก็ OS มันใหม่กว่า
โอเค
ถ้าที่เราแยก modify
เห็นนะครับพิมพ์ภาษาไทยได้
ขายดีมาก
แต่ปุ่มนี่ค่อนข้างเล็กนะฮะ ปุ่มมือผมอาจจะใหญ่ไป แล้วก็สามารถ enter บรรทัดลงมาได้นะ ปกติถ้า Android บางรุ่นเนี่ยกดปุ่ม enter มันจะกลายเป็นกดส่งเลยไม่สามารถขึ้นบรรทัดใหม่ได้อันนี้คือตัวของ Moto เขาทำให้เหมือนกับตัวของ HTC ฮะก็คือ กด enter แล้วลงมาอีกบรรทัดหนึ่ง
ที่แล้วนะ ไม่มีของอะไรที่แบบ
สรุปก็คือว่าพิมพ์ไทยได้นะครับ
ขายดีมาก
ตัวคีย์บอร์ดนี้ เป็นคีย์บอร์ดอีก เป็นรุ่นโทรศัพท์อีกตัวหนึ่งที่ มีคีย์บอร์ดภาษาไทยแล้วสามารถพิมพ์ได้ ตอนนี้ก็มีอยู่2เจ้านะครับถ้าเกิดที่ว่าเป็นตัว คีย์บอร์ดไทยก็จะมี Spring Smile ตัวหนึ่งแล้วก็ Motorola Charm อีกตัวหนึ่งนะครับ โอเค
ใช่
ในส่วนของ Motorola Charm ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ